ครับพี่น้อง พอกันดีแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟซี พี่น้องป้องไปทั้งเบิดสุบุสุคนล่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพี่ละทั้งร้านร้านยางนะพี่น้องเด้อ โคกลางมีหลายร้านยางพี่น้อง ขออนุญาตบัดค่ำ มื้อนี้มาบ้านปลายแล้วล่ะพี่น้องขี้ยางก็ใกล้แล้วล่ะผ่อนห้อมแล้วคณะกรรมการก็เหลือน้อยลงแล้ว ขออนุญาตแป๊บนึงพี่น้อง นี่ละขี้ยางก็เหลือบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย อืม ก็หยุด อืม อืมพ่อพ่อได้ถ่ายทำอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นมันยางอยู่ไปหลายพวงแล้วมั้งนี่ เออสองพวงแล้วพี่น้อง บ่บ่กี่บ่แฮะละร้อยตันอยู่บ่ เออครับประมาณเจ็ดสิบกว่าตันเด้อพี่น้อง ร้านนี่ การไปเบิ่งทางทีมงาน ผู้มาขายบ้านขายยางพี่น้องต้องผู้สวยๆงามๆละ เออ <laughs> เด้อพี่น้องแต่พี่น้องปองไปบ้านเฮานี่ละ <laughs> ผู้มาขายยางละพี่น้องนั่งซุ่มเซี่ยวกัน ทางพุ่นแผนกบัญชีเด้อพี่น้องทางใน ราคายี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์พี่น้องโอ้อย่างราคาสูงตัวนี้ เจ็ดสิบแปดสิบตันนี่เงินหลายล้านพี่น้องอยู่นี่หลายล้านหลายล้าน <laughs> นี่แหละพี่น้อง ไปพี่น้องครับก็ไปตั้งแผนก บัญชีเพิ่นจักหน่อย ครับพี่น้องช่วงนี้ก็แผนกบัญชีเด้อนี่พี่น้องเอ้ย เออเพิ่นเอาขี้ยางมาสั่งแล้วได้จักกิโลกิโลเพิ่นชื่อว่าจังไดนะครับเพิ่นก็สิเช็คไปตามรายชื่อล่ะพี่น้อง มียางจักถุงได้จักกิโลได้เงินจักบาทเพิ่นสิไล่เช็คจากนี้ละไป <laughs> ขออนุญาตเด้อ <laughs> นี่ล่ะพี่น้องเนาะ ทางทีมงานเพิ่นก็กำลังขมักเขม้นเอายางขึ้นไปหลายคันแล้วพี่น้องหลายคันแล้ว
เก้าถุงเด้อ
อ่อนแห้งไปหลายเติบได้แล้วล่ะ
เออห้าสี่
แผนกเครื่องๆก็กำลังจัดการอยู่พี่น้อง
ใส่แล้วเหรอ ลองใส่ลูกห้าสิบดูมันลงบ่
บ่ธรรมดาพี่น้องบ่ธรรมดา
เออลงก็เอาสามร้อยพออ่าไปที่
ปากเปียกแล้ว มันนี่มาบ่ครบ
สี่หมุด
สร้างให้ตีกันตลอด
ถอยถอยถอยขีดหนึ่งขีดเออโอเค
สามสองสาม
สามสองสามบวก
โอ้เบิ่งหน้าผู้เฮ็ดตาสั่งพี่น้อง ซื้อสัตว์ได้นี่ซื้อตรงเด้อตาสั่งนี่ พี่น้องว่องไปเช่าหัวเช่าสวนนึกต่อแก่ก็ต้องอาศัยผู้นี้ละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดสั่ง นะครับ
ไปไว้
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับขออนุญาตเด้อ เดี๋ยวพี่น้องเนาะอย่างกำลังกินเบิดแล้วละเบิดแล้วเบิดแล้วพี่น้องได้สามพวงพี่น้องสามพวงประมาณแปดสิบตันนี่ละ สูสีพี่น้องเอ้ย ราคายี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบก็ต่างนี่ก็เงินหลายล้านละพี่น้อง ช่วงนี้ก็มาหลาแน่มาท้ายทำหลาแน่พี่น้องก็ค่าติดภารกิจตั้งในบ้านอยู่
มาตอนมันอักลา
มาช่วงนี้ก็ท่านคือเก่าหันละ
ท่านคนสวย
อ่าเห็นหน่อยทุกคนเด้อเห็นหน่อยทุกคน
ว่าเจ้าสิว่าว่าเจ้ามาขายยางไม่หามา
เด้อพี่น้องเอ้ยทางแผนกแคชเชียร์ แคชเชียร์ผู้ คำนวณเงินผู้อนุมัติทางพี่ละพี่น้อง แผนกแคชเชียร์เฮา มีหลายแผนกละ เออแผนกเฮ็ดบัญชี แผนกแคชเชียร์นะครับต่างๆ มาผ่านอยู่พี่ละมันก็สิลงบันทึกไว้ ได้อย่างมาจากสอบน้อมื้อนี้ได้จักกิโลนะครับได้เงินจักบาทนะครับสิอยู่ตรงนี้ ลงสมุดกลุ่มไว้พร้อมพี่น้อง เพื่อมีส่วนต่างไว้จะปันผลกันอีก โอ้น่าภูมิใจพี่น้องมิแต่ได้กับได้ชาวสวนเฮา ถือว่าสุดยอดละ <laughs> ฮะ
เห็นบ่ผมซุ่มซุ่มลงขยะแม่คนขยะแม่แผนกยังหันลงให้เราได้หัน
นี่อีกแผนกหนึ่งเด้อพี่น้องแผนกทำความสะอาดนะครับ ขี้ยางอยู่นี่มาบ่มหน่อยๆ บัดนี้ถุงยางแต่ละมือมือละหลายเป็นตันคือกันละพี่น้อง ขยะเฮา นี่มาเป็นตันคือกัน ต้องจัดเก็บให้ถึกมองถึกบอนละพี่น้อง ก็ต้องอาศัยทีมงานนะครับเฮ็ดคนละไม้ละมือซอยเหลือกันไป เด้อพี่น้องเด้อก็ขอขอบคุณต่างๆทีมต่างๆนะครับเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นละ ขาดกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไปก็บ่ได้ เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาสิมาเริ่มต้นตะตอน เริ่มจกขี้ยางมาเขาคุ้มเขาล้านกันพี่น้องมื้อนี้มาช่วงปลาย ว่า โอเคแล้วพี่น้องมื้อนี้ อ่ะ จักหน่อยเฮาไปขอสัมภาษณ์ ประธานกลุ่มจักหน่อยพี่น้องเพื่อฝากฝังกับ ช่องเฮาไว้ จักหน่อย ครับสวัสดีครับประธานครับ
ครับสวัสดีครับ
เออท่านประธานมีหยังอยากฝากอยากฝังบ่เนาะฝากทีมงานบ้านเฮาบ่เนาะ ฝากไปเลย
ฝากไว้ได้เนาะบัดนี้เนาะ
อยากอยากฝากเออทีมงานน่ะก็สร้างความมั่นใจของเจ้าของไปว่าไป
บ่ ฮะ
ความมั่นใจของกลุ่มเฮาสินะ
ครับก็ฝากไปถึง ลูกหลานลูกกลุ่มทุกคนนะครับก็ให้เฮ็ดอย่างคุณภาพมาอยู่ร่วมกันอย่า อย่าเอาเปรียบเฒ่าแก่เพิ่นเพราะว่าบางคนก็ก็มีเข้ามาแหน่เฮาก็พยายามปรับปรุงคุณภาพให้มันดีเพราะว่าถ้าคุณภาพบ่ดีเฒ่าแก่เพิ่นก็บ่ให้ราคาเนาะเฮาเฮาก็สิลำบากเฮาอะล่ะ
ครับครับแม่นแม่นครับ
ถ้าถ้ายางเฮาคุณภาพดีเฒ่าแก่เพิ่นอยากได้ราคามันก็ดีครับก็ขอฝากส่ำนี้ล่ะเนาะ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ ครับพี่น้อง ทางเฒ่าแก่เพิ่นก็ได้ยางไปเบิดทุกก้อนแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ คลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็ ถึงสุดท้ายแล้วพี่น้องคอยติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดติดตามซอยกันเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนี้ละเจ้านะครับ ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกหน่วยงานทุกทีมงานนะครับก็ขออนุญาตเป็นการความร่วมมือเป็นด้วยดีมาก นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ